สุพรรณบุรีเป็นเมืองโบราณอายุประมาณ สามพันห้าร้อย ถึง สี่พัน ปี ตั้งอยู่บนฝั่งแม่น้ำท่าจีนที่มีความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมาก ถือเป็นอีกจังหวัดสำคัญในด้านการท่องเที่ยวของภาคกลาง ด้วยเป็นทั้งเมืองเก่าที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน มีศาสนสถานและสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่น่าสนใจมากมาย ในการรักษาความมั่นคงภายในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสุพรรณบุรี มีหน้าที่วางแผน อำนวยการ ประสานงาน บูรณาการในการป้องกันและแก้ไขปัญหาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร เสริมสร้างให้ประชาชนตระหนักในหน้าที่ที่ต้องพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ สร้างความรักความสามัคคีของคนในชาติ ส่งเสริมให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่กระทบต่อความมั่นคงภายในราชอาณาจักร และความสงบเรียบร้อยของสังคม ดำเนินงานด้านมวลชน เพื่อเสริมสร้างชุมชนเข้มแข็ง และดำเนินกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชน สังคม และประเทศชาติ และดำเนินการอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ตามที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค และกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน มอบหมายในพื้นที่จังหวัด
ภารกิจของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรก็คือ การดำเนินงานทุกอย่างที่จะต้องการป้องกัน ควบคุม แก้ไข ยับยั้งและฟื้นฟู สภาวะการใด ที่อาจจะเป็นภัย หรือก่อให้เกิดเป็นภัย ไปทำลายสร้างความเสียหาย ต่อชีวิตและทรัพย์สิน ของบุคคลหรือกลุ่มบุคคลเนี่ยที่จะทำให้เกิดความไม่สงบสุขเนี่ย เราจะต้องดำเนินการทำให้กลับคืนสู่สภาวะปกติโดยเร็ววันเพื่อความสงบเรียบร้อยของประชาชนนะครับ แล้วก็ ความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินของทางราชการ และความมั่นคงของรัฐ
ในเรื่องของความมั่นคงทางอาหาร มีความสำคัญอย่างมาก ทั้งในยามปกติ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงภาวะวิกฤตโควิด สิบเก้า กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสุพรรณบุรี ได้เดินหน้าขับเคลื่อนโครงการ เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร และการอนุรักษ์พันธุ์พืชไทย รวมถึงการส่งเสริมการสร้างอาชีพที่มั่นคง เพื่อให้ประชาชนสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน
ช่วงโควิดนะครับ ก็มีโครงการมาเราก็ไปส่งเสริมไปช่วยคือชุมชนแต่ละชุมชนเนี่ย ทางกมน.ของเราเนี่ยก็ ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ลงไปในพื้นที่ ในส่วนนี้เราก็มีโครงการของเราอยู่นะครับ เราส่งเสริมไปทั้งหมด สิบสาม พื้นที่ใน สิบ อำเภอ นะครับ เอาเมล็ดพันธุ์ต่างๆที่จะพัฒนาเนี่ยให้เขาแล้วก็สอนวิธีให้เขาดำเนินการ เราก็เข้าไปตรวจเข้าไปประเมินผลว่ามันได้ผลจริงไหม ได้ผลจริงๆนะครับอันนี้อันนี้คือเป็นการส่งเสริมที่ที่ที่สมควรแล้วก็พื้นที่เขาให้ความสำคัญ
การปฏิบัติงานของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสุพรรณบุรี ให้ความสำคัญกับการดำเนินงานอย่างบูรณาการ ในกระบวนการด้านเศรษฐกิจ สังคม และการป้องกันภัยด้านความมั่นคง อย่างประสานสอดคล้อง โดยยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง ส่งผลให้ประชาชนในจังหวัดสุพรรณบุรี มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความปลอดภัย และใช้ชีวิตอย่างมีความสุข
ที่ผ่านมาเนี่ยให้ความสำคัญเรื่องของ เรื่องสิ่งแวดล้อม เราก็ได้อาศัยบทบาทของทางกรมน.เข้ามาในเรื่องของป่าชุมชนกรมน.ก็ลงเข้ามาช่วยเต็มที่ในเรื่องของการขอคืนผืนป่า ที่มีการบุกรุกนะครับแล้วก็เรื่องของการทำฝายนะครับในพื้นที่แล้วก็ให้ความรู้ต่างๆนะครับแล้วก็ช่วยกันแก้ปัญหาวิกฤตภัยแล้งที่ผ่านมา
ผมอยากจะขอบคุณ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทุกภาคส่วน แล้วก็ โครงการ พระราชดำริของในหลวงที่เราสืบทอดมาทุกวันนี้ทำให้เกษตรกร มองมองเห็นความฝันมองเห็นแสงสว่าง ได้มาเรียนรู้ตรงนี้คือชอบมากๆครับผม
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสุพรรณบุรี ได้ขับเคลื่อนการป้องกัน และแก้ไขปัญหาภัยคุกคามด้านความมั่นคงภายในมาอย่างต่อเนื่อง โดยบูรณาการความร่วมมือกับทุกภาคส่วนอย่างมีเอกภาพ มุ่งเน้นการยกระดับคุณภาพชีวิต เสริมสร้างอาชีพ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้คนมีจิตสำนึกด้านความมั่นคง ส่งผลให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ก่อเกิดชุมชนที่เข้มแข็ง มั่นคง และยั่งยืนต่อไป